เพิ่มชุดแต่งต่างๆเนี่ยรอบคันมาเนาะประมาณ 10 จุดสติ๊กเกอร์จะมีเพิ่มอีก 2 จุดนะคือตรงหัวเบาะทั้งคนขับและคนนั่งนะฮะอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่แอบน่าเสียดายนิดนึงโอ้โห ไม่รู้ขับหรือเข็นทุกคน ล่อกันไป 20 กว่าก็มีนะฮะอัตราเร่งอะไรเงี้ยก็จะเร้าใจขึ้นมาหน่อยในตัวของโหมดสปอร์ตนะครับนี่ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมารีวิวนะกับ Nissan Kicks epower เป็นตัวพิเศษนะ ชื่อรุ่นว่า Star Edition นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีแค่ 300 คันเท่านั้นนะทุกคนก็คือจองไม่ทันเนี่ยก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็มีแค่ 300 คันก็ถือว่าเป็น limited ไปนะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูว่าในตัว Star Edition อันนี้เนี่ยมีการเพิ่มหรือมีการตกแต่งอะไรเข้ามาบ้างนะ รวมถึงภาพรวมการขับขี่ต่างๆ ก็ราคาด้วย ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวไปชมรีวิวกันเลยครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่การออกแบบภายนอกกันก่อนนะ ก็คือตัว Star Edition เนี่ยหลักๆ คือการเพิ่มชุดแต่งสีดำเนี่ยกับสีเงินเนี่ยตัดเข้ามารอบคันเนาะเป็นการตกแต่งภายนอกเพิ่มเติมอะไรเงี้ยซะมากกว่านะฮะอย่างจุดแรก ๆ เลยเนี่ยตัวกระจังหน้าบริเวณเนี้ยเขาจะปรับเปลี่ยนเป็นสีดำนะเพราะปกติตัวพวก VL ตัว Autech อะไรเงี้ยมันจะเป็นสีเงินนะครับทุกคนตัวเนี้ยก็คือตัว Star Edition เนี่ยเอาง่ายๆคือเขาเอาตัว VL อ่ะที่เป็นตัวท็อปเนี่ยมาตกแต่งชุด Star Edition เนี่ยรอบคันเพิ่มเติมนะฮะนี่แล้วก็ด้านล่างนี้ด้วยมีการปรับเปลี่ยนเป็นสีดำใหม่นะฮะก็เดี๋ยวไล่ๆมาดูกันเรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะค่อยๆขยับกันมา ตัวล้อคันนี้เนี่ยจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับแต่ว่าล้อที่อยู่ด้านหน้าวันนี้จะไม่ใช่ล้อที่เราได้มานะอันนี้คือเขาเนี่ยมีการไปปรับเปลี่ยนใหม่เป็นล้อชุดแต่งอีกทีนึงซึ่งล้อเนี่ยปกติได้เป็นแบบ VL เลยนะทุกคนคือล้อเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรในตัว Star Edition ตรงนี้นะครับเนี่ยกระจกมองข้างมีการปรับเปลี่ยนได้เป็นสีเงินมาเนาะเนี่ยลวดลายด้านข้างตรงนี้ก็มีการเพิ่มเติมสีเงินเข้ามานี่แล้วก็มี Star Edition ตรงนี้นะประตูอะไรเงี้ยตัวถังเป็นสีดำคนปกติไม่ได้มีอะไรเปิดปิดประตูเงี้ยจะมีปุ่มนะฮะกดล็อกปิดประตูอะไรเงี้ยให้ตามปกติเลยนะครับด้านท้ายผมชอบท้ายตัวคลิกอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนจริงผมชอบไฟท้ายที่มันเชื่อมกันเป็นเนื้อเดียวอย่างเงี้ยรู้สึกว่าดูเท่ดูมีความสปอร์ตดีนี่ตรงนี้ก็มีการเพิ่มมานะตัว Star Edition ตรงนี้รวมถึงปีกด้านหลังด้วยสีเงินตรงนี้เขาก็ให้มาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ หลักๆก็จะประมาณนี้แหละทุกคนที่เขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรเข้ามานะก็เดี๋ยวจะมีที่ภายในด้วยว่า มีการเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูการออกแบบภายในกันต่อครับ มาทุกคนมาดูการออกแบบภายในกันต่อนะ แล้วก็จุดที่เปลี่ยนน่ะภายในเนี่ยต่อเลยคือบริเวณนี้ฮะตรงที่ควบคุมแอร์เนี่ยมันจะปกติก็จะเป็นกรอบสีเงินเหมือนกันตัวของ Kicks เนี่ยตัวนี้เขาปรับเปลี่ยนใหม่นะมีการใส่เป็นสีดำมาให้ แล้วมันจะมีเป็นเหมือนสติกเกอร์พูดง่ายเป็นเหมือนสติกเกอร์จะมีเพิ่มอีก 2 จุดนะคือตรงหัวเบาะทั้งคนขับและคนนั่งนะฮะแล้วก็บริเวณประตูที่จะมีการเพิ่มสัญลักษณ์เนี้ยมาให้ แต่ว่าในตัวของภายในอะไรที่เหลือเงี้ยก็คือมาตรฐานเลยจะเหมือนตัว VL นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction อยู่แล้ว หน้าจออะไรเงี้ยตามปกติเลยจะเป็นอนาล็อกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับหน้าจอกลางอะไรเงี้ยใช้งานตามปกติมี Android Auto Apple CarPlay นะครับ Wireless Charge อะไรเงี้ยมีมาให้ แล้วในเกียร์ของเขาชอบมาก ชอบเป็นพิเศษทุกคนดึงขึ้นดึงลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแปลกนิดนึงคือปุ่ม Start Stop ก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะคือภายในรุ่นนี้ก็เป็นสีดำตามปกติครับแต่พื้นที่แถว2อะไรเงี้ยก็จะไม่ได้มีแอร์แถว2มาให้นะครับรวมไปถึงนี่ด้วยที่วางแก้วน้ำอันเนี้ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่แอบน่าเสียดายนิดนึงแต่ว่าคันนี้เรื่องแอร์เนี่ยเคยขับมาทุกคนแอร์คันนี้ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับก็คือถ้าเราเพิ่มลมอะไรไปเนี่ยให้ไปที่พื้นที่นั่งแถว2เนี่ยก็สามารถใช้งานได้สบายๆอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราไปดูการขับขี่กันเลยครับ มาฮะทุกคนมาลองขับ Nissan Kicks ตัว Star Edition กันนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะทุกคนคือตัว Star Edition เนี่ยเขาก็เอาตัว VL เนี่ยมาใส่ชุดแต่งอันนี้รอบคันเนาะก็เป็นการเพิ่ม value อะไรต่างๆเข้ามาเนาะก็มีราคาขยับขึ้นมาเนี่ย 19,900 บาทนะครับแต่ว่าตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยก็ยังเป็นตัว All Tech เหมือนเดิมเนาะที่มีราคาอยู่ที่ 979,000 บาทนะครับเพราะว่า All Tech เนี่ยเป็นชุดแต่งของญี่ปุ่นเนาะเรื่องเกรดเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วยังไง position ของเขาเนี่ยก็ยังเป็นตัวท็อปเหมือนเดิมเนาะแต่ตัว Star Edition เนี่ยก็เข้ามาเพื่อเพิ่มความสดใหม่เพิ่มความสวยงามอะไรมากขึ้นก็มีจำนวนจำกัดเนาะ300คันแล้วก็ในเรื่องเครื่องยนต์นะครับ Nissan Kicks คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์3สูบ 1.2 ลิตรนะฮะพละกำลังรวมมอเตอร์แล้วเนี่ยอยู่ที่136 แรงม้าแรงบิด 280 นิวตันเมตรนะซึ่งเขาเนี่ยเคลมอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยไว้ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะก็ ประหยัดมากก็แต่ว่าเป็นปกตินะรถยนต์ hybrid เดี๋ยวนี้ก็คือจะเคลมกัน 20 กว่าๆอยู่แล้วนะครับ และการใช้งานในเมืองอะไรเงี้ยก็คือถ้าใช้โหมด Eco อะไรเงี้ยคือการใช้งานจะประมาณ 20 กิโลบวกอยู่แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนเนาะว่าจะได้ 20 กันเท่าไหร่แต่วันนี้เรามาลองวิ่งทางไกลกันนะซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในโหมด normal นะครับเพราะว่าเวลาวิ่งทางไกลเนี่ยโหมด normal เนี่ยจะมีอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะลื่นแล้วก็ smooth กว่าตัว eco เนาะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอัตราประหยัดน้ำมันกดให้ดูแบบ real time เลยนะทุกคน ตอนนี้เราวิ่งกันมาเนี่ยได้อยู่ที่ 9.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะทุกคนก็เกือบเกือบ20 เลย ผมถือว่าโอเคนะ ก็ความเร็วค่อนข้างจะใช้กันเยอะพอสมควรนะ วันนี้ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยจะ 100 up ขึ้นทุกคนก็คือจะขับกันแบบ100 120 อะไรเงี้ยนะ เพราะว่าถนนอะไรเงี้ยค่อนข้างจะโล่งนิดนึงทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้มีการจราจรอะไรเงี้ยหนาแน่นมากมายเนาะ เนี่ย อัตราเร่งอะไรเงี้ยดีเลยนะครับ ตัว Nissan Kicks คันนี้เนี่ยคือมันเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วทุกคนก็คือการทำงานของเขาเนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยล้วนๆเลยในการให้พละกำลังในการขับขี่เนี่ยมันจะไม่มีการตัดรอบและไม่ใช้เครื่องยนต์เหมือนพวกคู่แข่งอย่างแบบ Honda HR-V Toyota Yaris Cross พวกเนี้ยมันจะทำงานสลับกันพวกนั้นอ่ะอาจจะมีมอเตอร์บ้างตัดไปที่เครื่องยนต์บ้าง แต่ว่า Nissan Kicks คันนี้ไม่เลย มันจะจ่ายกำลังเนี่ยด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวเนาะทำให้การขับขี่ต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่า smooth มากเหมือนเราเนี่ยขับรถไฟฟ้าแบบ 100%เลย แต่มันจะมีเสียงเครื่องยนต์บ้างแล้วแหละ คือเครื่องยนต์ก็ทำงานปกติ แต่ว่าตัวที่เป็นการให้พลังงานกับเราเนี่ยในการขับขี่มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการขับขี่มันจะรู้สึกแบบว่านุ่มนวลแล้วก็ smooth มาก ซึ่งสิ่งแรกเลยโอเค ภาพรวมในการขับขี่นะที่ผมลองขับมาเนี่ยคือในเรื่องของ handling อะไรเงี้ยผมว่าคันนี้ handling ดีมากนะทุกคนคือเนี่ยผมลองโยกพวงมาลัยให้ดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมทุกคน มันตอบสนองได้ค่อนข้างจะไวนะเนี่ยเห็นไหม โยกซ้ายโยกขวาอะไรเงี้ยรถอะตอบสนองได้ค่อนข้างจะดีเลยนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเลนนะฮะเพิ่ม คันเร่งหน่อยเนี่ยปุ๊บ ออกมาเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บเนี่ย80ขึ้น100แล้วทุกคนเนี่ยปึ๊บเนี่ย มา120สบายๆเลยคันนี้ทุกคนนี่ขนาดวิ่งทางไกลนะแต่ว่าในตัวของ Kicks คันนี้เนี่ยคือแรงปลายเนี่ยมันอาจจะแบบว่ามีอาการ drop ๆนิดนึงนะฮะถ้าเป็นการเหยียบแบบว่าเกิน120ขึ้นไปเนี่ยแรงปลายจะไม่ได้วิ่งดีเท่าช่วงต้นเนาะเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าการทำงานต่างๆมันก็จะไปใช้ช่วงต้นกันซะเยอะแรงปลายมันจะอ่อนหน่อยแล้วก็เครื่องยนต์มันก็ไม่ใช่เครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะเป็นเครื่องยนต์ 1.2 เท่านั้นเองแต่แค่นี้ผมก็ถือว่าวิ่งได้ดีแล้วนะฮะแล้วก็พละกำลังเนี่ยเหลือใช้มากเนี่ยนั่นน่ะวิ่งสบายๆคนดูเดี๋ยวนะ ลองไหลดูนะฮะไป เห็นไหมทุกคน นั่นคือมันก็ยังวิ่งได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าตอนต้นเท่านั้นเอง เนี่ยแต่พอความเร็วสูงๆเนี่ยเสียงลมจะเริ่มเข้ามาบ้างแล้ว ถ้าเป็นความเร็ว120 up นะแต่ถ้าไม่เกิน120เนี่ยค่อนข้างเงียบทุกคนเงียบมากเลยเอาจริง แต่ว่า Nissan Kicks คันนี้ขับดีอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยเคยเอาตัว Autech เนี่ยมาขับให้ทุกคนดูแลรอบหนึ่งซึ่งเครื่องยนต์อะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันหมดอะครับมันคือเครื่องยนต์เดียวกันบล็อกเดียวกันเนาะแต่ว่าตัว Star Edition คันนี้เนี่ยมันก็มีการตกแต่งเข้ามาเพิ่มเติมเพิ่มความสดใหม่ของรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นแบบ limited อะไรเงี้ยก็มากระตุ้นการขายอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับทุกคนตัวของ Nissan Kicks เนี่ยก็มีมาให้ครบนะตามมาตรฐานทุกอย่างเลยตัว Intelligent Cruise Control นะฮะหรือว่าที่เราคุ้นเคยกันว่า Adaptive Cruise Control แหละทุกคน แต่ว่าของ Nissan เนี่ยมันเรียกว่า Intelligent เนาะซึ่งสัญญาณเตือนพวก blind spot เนี้ยก็มีแต่ว่าจะอยู่ด้านข้างรถตรงนี้ มันจะไม่ได้เป็นที่กระจกนะฮะ จะมีสัญญาณไฟตรงนี้เวลามีรถผ่านด้านข้างอะไรก็จะมีไฟสีส้มเนี่ยเตือนตลอดเวลาเดี๋ยวลองเล่นตัว Adaptive มันก็ได้นะฮะถ้าสมมุติเราวิ่งทางไกลใช่ไหมครับเรากด Adaptive 1ที แล้วก็กดเซตได้เลยแล้วปล่อยคันเร่ง เนี่ยฮะเราล็อกความเร็วไว้ที่ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เนี่ยก็ถ้าวิ่งทางไกลอยากเซตความเร็วอย่างเงี้ยใช้ความเร็วสม่ำเสมอนะฮะอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ ก็จะอยู่อย่างนี้ได้เรื่อยๆเลยทุกคนนี่ สบายๆแต่เรื่องอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยผมมาขับได้แค่ 19.4 อะทุกคนวันนี้ แต่บางทีถ้าไปดูกันในกลุ่มของ nissan อะไรเงี้ยบางคนก็โอ้โห ไม่รู้ขับหรือเข็นทุกคน ล่อกันไป20กว่าก็มีนะฮะโอ้โหน่าจะขับกันแบบเลี้ยงสุดชีวิตเลยทุกคนนั้นน่ะแต่ว่าผมว่าใช้งานมาตรฐานก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็20อะได้อยู่แล้วใช้งานในเมือง22 23อะไรก็ปกตินะฮะอ่ะสมมุติว่าไม่ใช้ Intelligent Cruise Control แล้วทุกคนก็ กด cancel ไปจบ เราก็กลับมาใช้อัตราเร่งได้ปกตินะฮะ ซึ่งรถคันนี้มันจะมีอยู่3โหมดการขับขี่นะครับทุกคนจะเป็น normal eco sport เอ้ยแล้วก็มีโหมดหนึ่งเป็น EV ก็คือไฟฟ้าล้วนทุกคนแต่ว่าตัว EV โหมดเนี่ยมันจะใช้งานได้แค่สั้นๆเท่านั้นเองทุกคนคือไม่ได้ใช้งานได้แบบเป็นระยะทางไกลๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบจอดติดไฟแดงหรือว่าขับระยะทางสักสั้นๆปากซอยเข้าหมู่บ้านอะไรเงี้ยเป็น EV ได้เอาแบบย่องๆเบาๆอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้งาน EV ได้เนาะมาเดี๋ยวลองโหมดการขี่อื่นกันบ้างทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาในโหมดสปอร์ตแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองอัตราเร่งนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวรอรถผ่านไปก่อนนะ จะได้ไม่ติดขัดอะไร นี่ เดี๋ยวนะทุกคนเลยเบรกนิดนึง จะได้ใช้งานถนนได้ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนเลนออกมาแล้ว เนี่ยตัวสปอร์ตลองเหยียบสั้นๆเนี่ยอัตราเร่งอะไรก็จะทันใจขึ้นมาจากโหมด normal นิดนึง เดี๋ยวสับเข้าเลนกลางนะฮะทุกคน เนี่ย เห็นไหม อัตราเร่งอะไรเงี้ยก็จะเร้าใจขึ้นมาหน่อยในตัวของโหมดสปอร์ตนะครับนี่ โอ้โห เห็นไหมความเร็วเกิน120มันก็ยังได้อยู่นะทุกคนนะจริงๆไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับ แต่มันอาจจะรู้สึกว่าไม่จี๊ดจ๊าดเท่าช่วงต้นแค่นั้นเอง มาลองโหมด Eco ด้วยอีกสักโหมดหนึ่งเอาให้ครบนะฮะลองให้หมดเลย โหมดนี้วิ่งทางไกลมันก็จะ อืดๆอั้นๆหน่อยนะทุกคนเพราะโหมด Eco เนี่ยมันจะใช้งานในเมืองอะไรเงี้ยมากกว่า เดี๋ยวเราลองลงความเร็วมานิดนึงนะ นี่ ปล่อยลงมานิดนึงนะ แล้วก็ลองเหยียบดูโหมด Eco เห็นไหมทุกคน มันจะอืดกว่าชัดเจนเลย เนี่ย เวลาเร่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ทันใจเท่าตัว โหมด normal แล้วก็โหมด sport นะ มันจะมีอาการมากกว่า ถ้าเราต้องแบบมาใช้ความเร็ววิ่งความเร็วสูงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าวิ่งทางไกลอะไรเงี้ย ผมว่าใช้โหมด normal ดีกว่าทุกคน แล้วจังหวะไหนแบบอยากเหยียบอยากเล่นอะไรเงี้ยก็ค่อยปรับไปใช้โหมดสปอร์ตก็ได้ครับเอาจริงๆนะทุกคนภาพรวมเนี่ย Nissan Kicks เนี่ยเป็นรถที่ขับดีมากนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยผมเอามาขับ 2 ครั้งแล้วที่บอกไปเนาะตัว Autech รอบนึง อันนี้ก็ขับตัว Star Edition นะฮะผมว่าเป็นรถที่แบบ มันน่าใช้งานนะทุกคน feeling การขับขี่อะไรเงี้ยค่อนข้างจะดี ด้วยการทำงานของระบบมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาด้วย มันเลย feeling เนี่ยจะมีความแตกต่างจากพวก Honda Toyota ด้วยนะฮะคันนี้มันจะมีความ smooth อะไรเงี้ยมากกว่า แล้วก็ handling อะไรของรถเนี่ยผมก็ถือว่าดีมากทุกคน ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆคันหนึ่งเลยนะครับ มาทุกคนมาสรุปภาพรวมกันหน่อยนะ หลังจากลองขับขี่กันไปแล้วนะครับ ก็คือคันนี้ทุกคนจะเป็นตัว limited นะครับ ก็คือจะมีแค่ 300 คันเนาะซึ่งราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับ ก็จะมีการเพิ่มชุดแต่งต่างๆเนี่ยรอบคันมาเนาะประมาณ 10 จุดด้วยกันนะครับแล้วมาพูดกันถึงในเรื่องการขับขี่ซะหน่อยเนี่ย คือ epower ของ Nissan เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นจุดเด่นของเขาพอสมควรแล้วนะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยที่เป็นตัวหลักเลยเนี่ยในการให้พลังงานการขับขี่ของเราเนาะเป็นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย100%เนาะมันเป็นรถที่ขับดีมาก การควบคุม handling ต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีรวมถึงพละกำลังและ feeling ที่ให้มาเนี่ยมีความ smooth มากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งผมว่าใครที่แบบยังมองหารถที่แบบเป็นรถ hybrid อยู่ ยังไม่ได้อยากใช้รถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย Nissan Kicks epower เนี่ยผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่น่าจับจองคือดีอันดับต้นๆเลย ผมเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าภาพรวมมันโอเคหมดนะครับ ใครที่แบบว่ามีเงินอยู่ไม่ถึงล้าน อยากได้รถ hybrid วิ่งดีๆ สักคัน feeling การขับขี่ดีๆ สักคันที่แบบเหมือนรถไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยผมว่า Nissan Kicks epower เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว Nissan Kicks epower Star Edition นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเอารถรุ่นอะไรมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย